โครงการชลประทานมุกดาหารร่วมจัดกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวนาเปียกสลับแห้ง วันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายองอาจแสนอุบล ผู้อำนวยการโครงการชลประทานมุกดาหาร สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด พร้อมด้วย หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และนายชาญวิทย์ธานี เกษตรและสหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร นำทีมภาคส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวนาเปียกสลับแห้ง โดยมีคณะหัวหน้าส่วนราชการ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ กิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวนาเปียกสลับแห้ง ณ อ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารเป็นส่วนหนึ่งของการขยายผล เพื่อส่งเสริมการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง ในพื้นที่ชลประทานจังหวัดมุกดาหารโดยมีจุดเริ่มต้นที่แปลงต้นแบบมุกดาสมาร์ทฟาร์ม สามสี่เก้า ซึ่งโครงการชลประทานมุกดาหารร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร ได้บูรณาการสร้างแปลงต้นแบบ การทำนาเปียกสลับแห้งและการปลูกพืชไร่พืชสวนและพืชเศรษฐกิจสำหรับเป็นตัวอย่างในการเรียนรู้ ให้เกษตรกรนำไปขยายผลโดยเฉพาะในพื้นที่ชลประทาน ยี่สิบเอ็ด อ่างจำนวน สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ โดยแนวทางคือการบูรณาการร่วมกันสร้างผลสำเร็จเชิงประจักษ์ของแปลงต้นแบบมุกดาสมาร์ทฟาร์ม สามสี่เก้า เพื่อเป็นตัวอย่างในการขยายผลไปอ่างต่างๆ โดยตั้งเป้าหมายการทำนาเปียกสลับแห้งจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ภายใน สาม ปี เพื่อตอบสนองนโยบายการเพิ่มรายได้ สาม เท่า ในระยะเวลา สี่ ปีโดยใช้ เก้า นโยบาย ของท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากต้นแบบสู่การขยายผลโดยการบูรณาการร่วมมือจากภาคีเครือข่ายมุกดาหารโมเดล ซึ่งในฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด นี้ มีการขยายผลการทำนาปรังเปียกสลับแห้ง ทั้งหมด หก อ่างได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยมุก อ่างเก็บน้ำห้วยไร่สอง อ่างเก็บน้ำห้วยหมากไฟ อ่างเก็บน้ำห้วยหินลาด อ่างเก็บน้ำห้วยชะโนด และอ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็กพื้นที่รวมประมาณ เจ็ดร้อย ไร่ โดยคาดหวังการดำเนินการฤดูแล้งของ หก อ่าง ปีนี้จะกระตุ้นการขยายผลในปีต่อๆไปซึ่งปัจจัยของความสำเร็จอยู่ที่การบูรณาการ ร่วมมือกันของหน่วยงาน ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร ช่วยกันขับเคลื่อนภายใต้ความมั่นคง และเข้มแข็งของกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่ชลประทาน เพื่อให้เกิดความอยู่ดีกินดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ของเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไป